สำหรับข่าวนะครับที่ ญาติคนป่วยนะครับ ตบพยาบาล ล่าสุดนะครับ ฟันสองข้อหาหนัก ตบพยาบาลออกหมายเรียกแล้ว เหยื่อเครียดจิตใจแย่ นี่คือพาดหัวข่าวนะครับที่ผมจะมา นำเสนอ เรื่องนี้มันก็ต้องมีที่มาที่ไปเป็นธรรมดานะครับ ถามว่า ใช้ความรุนแรงถูกต้องไหม ผมบอกว่าไม่ถูกต้องนะครับ มันก็จะมีมุมแตกต่างนะครับแต่ละด้าน ทั้งฝ่าย ผู้เสียหายเองนะครับคือฝ่ายพยาบาลและก็ ญาติ คนป่วยนะครับ เดี๋ยวมาเข้าเนื้อหาก่อนนะครับที่ มีกระแสข่าวกันเดี๋ยวมาวิเคราะห์กันอีกทีนะครับว่า ทำไม มันมีคอมเมนต์ ที่สวนกระแส ออกมาเยอะมาก เกี่ยวกับเรื่องนี้แหละครับ การพูดจา ของเจ้าหน้าที่ บางรายนะครับ พูดไม่ดีจริงๆอันนี้มีจริงนะครับมันอยู่ที่ตัวบุคคล แต่ผมไม่ได้ว่าเจาะจงว่าใครนะครับแต่มันมีจริงบางหน่วยงาน ของรัฐ ที่พูดจาแล้วเอาง่ายๆพูดไม่เข้าหู มีตั้งเยอะ สำหรับเรื่องนี้นะครับตำรวจออกหมายเรียกหนุ่มมือตบพยาบาลนะครับ มารับทราบความผิดสองกระทง นั่นก็คือทำร้าย ร่างกายผู้อื่น และก็ ทำร้ายเจ้าพนักงาน ขณะปฏิบัติหน้าที่ นะครับ ซึ่งมีโทษสูงกว่า หากไม่มาเจอตามหมายเรียกรับรองออกหมายจับ ทางด้านสสจ.นะครับพร้อมผอ.โรงพยาบาล พาเพื่อนพยาบาล ให้ข้อมูล ผู้บริหารกระทรวงสาธารณสุข เผยนะครับ ผู้เสียหายอาการหนัก ถึงขั้นแก้วหูอักเสบรุนแรง ใบหน้าฟกช้ำปวดคอต้องใช้เวลารักษา 1-2 สัปดาห์ แถมสภาพจิตใจแย่วิตกกังวลเครียดจนนอนไม่หลับโรงพยาบาลเดินหน้าเอาผิด หนุ่ม มือเร็วนะครับหลังไม่พอใจที่ตักเตือนเมียไม่ให้นำลูกเล็กเข้าไปเยี่ยม ยายที่ป่วยเป็นไข้หวัดใหญ่ ติดเชื้อลงในปอด อยู่ในห้อง ICU ทำให้แม่เด็กไปบอก ผัว จนระงับอารมณ์โกรธไม่อยู่ลงมือทำร้ายพยาบาลขณะปฏิบัติหน้าที่ถึง2ครั้งซ้อน ต่อหน้าเพื่อนพยาบาลจนกระทั่งนะครับที่คลิปหลุดเผยแพร่ในโลกโซเชียล จนเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางนะครับถึงพฤติกรรมญาติผู้ป่วยที่ใช้ความรุนแรงกับเจ้าหน้าที่ หลังเกิดเหตุนะครับผู้เสียหายแจ้งความดำเนินคดีถึงที่สุด ส่วนผู้ก่อเหตุเข้าให้การตำรวจเบื้องต้นว่าบันดาลโทสะที่พยาบาลพูดจาไม่ดี หลักๆนะครับ ที่เป็นประเด็นกันอยู่นี้ที่มีการถกเถียงกันที่มีคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องนี้มากนะครับ เอาง่ายๆนะครับถามว่า หนุ่มเลือดร้อนนี่ ทำถูกต้องไหม ผมบอกนะครับว่าไม่ถูกต้องหรอกที่จะใช้ความรุนแรง ในการทำร้ายร่างกาย ถึงคุณจะอ้างบันดาลโทสะ ก็ช่างเลยครับ แต่คุณไม่น่าทำอย่างนี้ ยังไง ก็ต้องเข้าใจ ว่าเขาต้องทำหน้าที่ ให้มันถูกต้อง เขาก็ป้องกัน ไม่ให้ญาติคุณน่ะ อาการหนักขึ้น เพราะอะไรครับเพราะการที่จะเข้าไปน่ะ สุ่มเสี่ยงในการติดเชื้อนี่ มันเยอะ ซึ่ง บางที่ หรือว่าอาการบางอาการทำไมก่อนที่จะเข้าไปห้องไปเยี่ยมคนป่วยถึงต้องแต่งกาย ให้มิดชิดต้องมีเสื้อหรือว่าชุดที่ปลอดเชื้อเพราะอย่างนี้แหละครับถ้าเข้าไปแล้วทีนี้เชื้อ โรคใหม่ๆที่เข้าไปด้วยเนี่ย ทำให้ เกิดภาวะแทรกซ้อนอีก แล้วทีนี้ใครจะรับผิดชอบ อันนี้คือมุมมองของฝ่ายเจ้าหน้าที่นะครับ ว่าตรงนั้นมันเป็นพื้นที่ควบคุม ที่ ไม่ใช่ว่าใครจะเข้าไปได้ ง่ายๆก็ต้องได้รับ อนุญาตเสียก่อน ถึงจะเข้าไปได้ มันเสี่ยงนะครับเพื่อ เกิดการสูญเสียแล้วจะทำยังไงนี่คือหลัก วิชาการที่เขาพูดมานะครับ ส่วน คำพูดนะครับ ที่ทำให้ไม่เข้าใจเนี่ย เราก็ไม่ได้ยินว่า ฝ่ายเจ้าหน้าที่เนี่ย พูดจาอย่างไรบ้าง ทำไมถึงได้เกิดอารมณ์ขนาดนั้น คนเรานะครับ จะเกิดอารมณ์ถึงขั้นทำร้ายร่างกายใครสักคนนี่ก็ต้องพูดจาที่ไม่ดีนะครับ แล้วก็ไม่เข้าหู บางทีนะครับน้ำเสียงในการพูดนี่ มันต้องพูดให้ดี ตามที่หลายๆคนแสดงความคิดเห็นนะครับ บางโรงพยาบาลนี่ เจ้าหน้าที่นี่ พูดจานี่ไม่อยากพูดหรอกครับว่ายังไงบ้าง ไม่ค่อยเข้าหู แล้วก็เห็นคนป่วยนะครับ ที่เขาไปให้การรักษานี่ พูดจาดีๆกับเขาก็ได้ บางคนนี่ตะคอกใส่ด้วยซ้ำอยากให้เกิดความเห็นใจเขาบ้างครับ ถ้าไม่ป่วยไม่มีใครอยากไปหรอกครับ โรงพยาบาลเนี่ย จริงๆก็อยากให้ อย่าว่าแต่โรงพยาบาลนะครับ หลายๆหน่วยงานนี่คำพูดจาของเจ้าหน้าที่นี่ ไม่รื่นหูด้วยซ้ำมาทำไมอะไรอย่างนี้ พูดจาเนี่ยถ้าเขาไม่เดือดร้อน เขาไม่ไปครับโรงพักนี่เหมือนกันครับ นี่แหละครับ คือประเด็นนี่คำพูดนั่นแหละครับ คือสิ่งสำคัญที่ทำให้ต่างฝ่ายต่างไม่เข้าใจกัน น้ำเสียงเข้าใจนะครับว่าการทำงานเนี่ยมันเหนื่อยเป็นธรรมดา มันวุ่นวายก็จริง แต่คำพูดก็ต้อง ไม่ใช่ว่าอยากให้เกียรติอะไรนะครับ แต่ว่าน้ำเสียงนี่มันต้องให้ดีหน่อย บางคนนี่พูดกระแทก เหมือนไปโกรธใครมาก็ไม่รู้ แต่มาลงที่เรา บางคนก็หูตึงไม่ได้ยิน แล้วก็บอกว่าเรียกตั้งนานไปไหนมาทำไมไม่ได้ยิน อย่างนี้ก็มี แล้วคนแก่นะครับ แล้วเขาก็ไม่รู้หรอกว่าต้องไปจุดไหนอะไรไงบ้าง ก็ประชาสัมพันธ์ดีๆครับ บอกเขาดีๆก็ได้เขาเนี่ยไม่รู้หรอกครับ บางทีบ้านนอกไม่รู้หรอกว่าต้องทำยังไง ไม่งั้นนะครับ มันก็จะเกิดเหตุการณ์แบบนี้อีกครับ เชื่อเถอะครับ ถ้าคนเราเนี่ยไม่ปรับปรุงแก้ไขที่ตัวบุคคลนะ ยังไงก็เกิดปัญหาอีก ถึงแม้จะนโยบายนะครับ ให้มีการอบรมพูดจาอย่างนั้นนะ มันอยู่ที่ตัวบุคคล ถ้าโดนอีกนะครับ บอกเลยว่าคุณก็ต้องยอมรับ แต่ยังไงนะครับผมก็ไม่ได้สนับสนุนให้เกิดความรุนแรง แต่อยากให้ปรับแก้ไขในจุดนี้